มาดูวิธีการเขียนงานท่อที่เป็นท่ออากาศนะครับ ท่อเว้นนะครับ ท่อตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยครับ ไม่ไม่ได้มีการ slope ก็เขียนตรงๆขึ้นมาเลย แล้วหักซ้ายขวาเป็น เก้าสิบ องศาปกติเลยครับ ไม่ได้เหมือนเท slope เหมือนท่อระบบโสโครกแล้วก็ระบบน้ำเสียนะครับ มาดูเลยนะครับ ท่ออากาศนะครับ ตัวนี้นะครับผู้ออกแบบนะครับเขาจะ combine ท่ออากาศของท่อ main ที่เป็นท่อโสโครกแล้วก็ท่อน้ำเสียนะครับ ท่อ S แล้วก็ท่อ W นะครับ แล้วก็ขึ้นอ่าคือจอยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ผนังนะครับ แล้วก็ไปที่ฝ้าแล้วค่อยออกมาที่ตัว cap ของตัวท่อเว้นด้านนอกอาคารนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเขียนนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราอะไรเลยนะครับ อะไรตรง center ท่อนะครับ ตรง section นะครับ อะไรมาเลย ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ ที่ section นะครับ แล้วก็วนมาที่แปลนอีกครั้งหนึ่งมาคลิกที่ตำแหน่งนี้ที่เราต้องการเขียนนะครับเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งท่อเราที่ต้องการเขียนอยู่ตรงไหนนะครับ พอมาตำแหน่งของท่อตัวนี้แล้วนะครับ เราก็กดที่ตัว System นะครับ มาที่ไปนะครับ เลือกเป็นระบบท่อเว้นนะครับ ตัว System Type นะครับ ให้เป็นท่อ V เว้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกด slope นะครับ ให้เป็นตัวตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ขนาดของ diameter นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เราก็ลากขึ้นมาอย่าเพิ่งไปแตะที่ท่อนะครับ ลากขึ้นมาปกแบบนี้ก่อนนะครับ ขึ้นมาปกติก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราค่อยจัดระยะนะครับ ให้ให้กะว่ามันเวลาข้อต่อมัน connect แล้วมันมีพื้นที่สำหรับข้อต่อนะครับ แล้วก็ทำการมาหาตัวท่อครับ ลากลงมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดข้อต่อขึ้นมานะครับ เป็นอัตโนมัตินะครับออกมาที่แปลนนะครับ เราก็เห็นว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาเขียนตัวท่อเว้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ align ตัว section นะครับ เอามาตรงท่อเลยนะครับ ถ้า section อยู่ตรงไหนแล้วเราเขียนตรง section นะครับ ท่อมันจะขึ้นตรง section ให้เราทันทีนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ create similar นะครับ แล้วก็วาดตำแหน่งในตำแหน่งนึงขึ้นมาก่อน ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมา align ให้มันตรงตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ดึงท่อตัวนี้นะครับ ลงมาหา ตัวสีเขียวนะครับ ให้มันขึ้น snap แบบนี้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ หรือเราก็จะพิมพ์มาหาตัวนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ผมคลิกเข้ามาดูที่ ทรี ดี นะครับ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่ออากาศนะครับ มันจะแยกสีนะครับ สีเขียวคือท่อน้ำเสีย สีแดงคือท่อโสโครกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาที่แปลนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก section ในด้านนี้นะครับ เอา section หนึ่งนะครับ คือผมจะวิ่งมาที่ผนังตัวนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ ก็ move เข้ามาใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึง area ของ section นะครับ ให้มันอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ตัว section นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการคลิกที่ตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ draw ไปนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ มาประมาณนี้ก่อนนะครับ ท่ออากาศมันจะขึ้นเป็น เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ไม่ไม่มี slope นะครับ แล้วก็หักมาประมาณนี้นะครับ อยู่ภายในให้มันอยู่ในภายในพื้นนะครับ อาจจะระยะอยู่ประมาณพื้นโครงสร้างหรือว่าพื้นตัว finishing งานสถาปัตย์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับลากขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาจัดนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ มันจะมีตำแหน่งท่อเมนที่มันวิ่งอยู่แล้วนะครับ ที่จะไปออกผนังนะครับ เราก็เอามาประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเขียนตัว reference line ก็ได้ เขียนขึ้นมา แล้วก็ snap ตรงนี้นะครับ แล้วก็ align มาประมาณประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ ทรี ดี ดีกว่าครับครับ นี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาที่ section อีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับเราก็ทำการดูนะครับว่าเราจัดตำแหน่งโอเคไหมก็ประมาณนี้ครับ อยู่ใกล้คาน อันนี้ก็อยู่ในผนังนะครับ ก็ align center ผนังก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวนี้เราสามารถดึงขึ้นไปได้อีกนะครับท่ออากาศนะครับดึงขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวยึดท่ออยู่นะครับ แล้วก็มาที่แปลนนะครับ แนวแนวมันตรงกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการดึงขึ้นไปหาเลยตัวนี้เลยครับ มันก็จะเท่ากับว่าท่ออากาศมันจะคอมไบสองตัวครับ ท่อโสโครกแล้วก็ท่อน้ำเสียเข้าเข้าไปด้วยกันนะครับ มาดูที่ ทรี ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือผู้ออกแบบก็จะออกแบบให้มีลักษณะประมาณนี้ครับ